พี่น้องได้แล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงวะ
เอานี่มามาเอานี่
ครับพี่พบ
สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับหนุ่มแบงค์หากินถิ่นบันดอนนะครับ มื้อนี้สิพามาหาหนู
ไปไหน
มาหาหนู
ว่าเขาใส่หมดเลย
พี่น้อง
ไปไปออกมั้ง
รับชมด้วย
โอ้ยบ่มีน้ำโอ้ยขวยบ่ใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยคุณ
จับไปพี่น้องเอ้ย
เออ
จับไป
มากับพันคลิปครับพันคลิป
พี่น้องจับไป
พี่น้องจับจับให้ไว้พี่น้อง หนู
จับแฮก่อน อย่าอย่าเสียงดังเด้อโคกคักโคกคักเด้อ
ลงไปเตือนลงไปไกลสิบลงไปไกล
เอา คุมเลิกๆ
นี่โม่น่ะสิเนี่ย ต้องหนักพอลูก พวกไว้ดีครับ
ขึ้นสูง
ตอนนี้กำลังคุมดางนะครับเออนี่ดิเปลวมันโอ้ยพี่น้อง ขอยหนูใหญ่ หนูกำลังอยู่อยู่ เมียนตีนดีๆ หนูออกไว้
นี่คือรูอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันออกหูนั่นถ้าเจ้า หูนั่นเออ
เอาไว้เอาไว้มันมีปองขาดเด้อ
ไปเสียมห้อง
วันนี้พานคิดพามาหาไฮหนู กับนายยาวนะครับ กับเด็กใหม่นี่ พันใหม่ เอ้ย มาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่ น่าสิอยู่อยู่มั้งนี่ โอ้ยถือบ่วงเรียบร้อยได้เลยนี่ถ้าเอาบ่วงมาใส่เนาะ เหยียบไว้เด้อนี่เด้อ
เออมันใส่บ่วง
เฮ้ย ไอ้บ่วงเอา มาหาแล้วก็เลี้ยวดิ การของนี่
ไปบวก
อาจจะหูเหินมาเท่านั้นล่ะ
ไปบวกกับสิบวกไปกินให้เรา
เบิ่งเจอบรรยากาศเขากำลังถอกเด้อพี่น้องพุ่น เอ้ยพุ่นเขา ว่าแต่สิบ่ได้กินเขา ฝนตกมาได้กินอยู่ดอกคือปีนี้ แต่ปีหน้าบ่ฮู้ ปีนี้ได้กินแล้วล่ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยพุ่น อ่ะจึงได้ค่อยว่ากัน
ได้อยู่ได้เปิดทางได้
นะครับ คอยโลชมผลงาน จะเป็นจังได
ผมเนี่ย
สองสามเป็นหาเด้อ
<laughs>
ไม่เอาเด้อ
อ่ะพี่น้อง พานขีดกำลังสิ ทำการกรองน้ำให้น้ำนะครับ
จัดการ
ทำการสิให้
ถ้ามี
น้ำสิออกป่องไหน เอา ลงบ่
เดี๋ยวมันรวมกัน
ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
เนี่ยมึงนำ
ให้เบิ่งดีๆนี่เปิดออกนี่เปิดออกเปิดออกดีๆนี่มึง นี่บังหูมันนี่เปิดปากออกให้มันบ่ให้มันอะนะเออเปิดเอา ก็บ่คูบเอา
ได้บ่ล่ะ กูบ่จับเอา
บ่บ่อยู่ในหูอยู่ในหูให้ให้ให้มาเลย ให้มาเลย เอาใหม่ไปตีเอาบ่ซั่นโอ้ยหนูโฟหัวโฟแห้ง เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้ว
ได้บ่
เออเดี๋ยว เดี๋ยวแล้ว
เออ
เออพี่น้องเดี๋ยวแล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ยตัวไงวะ
เอานี่มามาเอานี่
จับเดี๋ยวผม จับขามัน โอ้ จับจะปล่อยได้
จับจับจับครับ
เดี๋ยวมันหลุด
ลูกหนุนเท้า ลูกหนุนเท้าพี่น้องเอ้ยผุดตัวหนึ่ง เดี๋ยวละ
เอ้า
โอ้ยหนูเมียมัน
ไม่มันบ่
อืมไว้เนาะ
เออ
ปล่อยยังก็ไม่ไปเลี้ยงไม่ได้นะ
ที่คิดไปจับพิษ
จับเอา
จับเลย
หนูแม่ม่านกำลังสิออกลูกพี่น้อง
จะมาตายเบิ่ง
ใกล้แล้วนี่ ใกล้บ่บีบคอปั้นนี่
โอ้แล้ว
โอ้หนูกำลังสิออกลูก
กำลังส่อง
อ่า ไปให้มันออกลูกเนี่ยไปออก ออกลูกในองค์
มันไทยเลย
ตัวเดียวบ่ บ่หนูตัวเดียวบ่ เดี๋ยวนะครับหนูตัวหนึ่ง พี่น้องหนูแม่ม่านว่าซั่นโอ้ย
กัดเขาสร้างหัวมันเนี่ย
ไปบอกมันกัดเขา สรุปแล้วเขาก็ได้ตัวหนึ่งนะครับนี่เด้อ หนูแม่ม่านครับ หนูพุกแม่ม่าน
เดี๋ยวมาสอบขาดเด้อ
ตายพี่น้อง
บ่ตายบ่ตาย
เงากำลังเงา
บ่ตายบ่ตายมันอยู่เพียงคนใด ตายยังวะ
เป็นตัวหนึ่งครับ หนูกำลังหลุนเท้านะครับ หนูหลุนเท้า
ตะฟาดตะฟาดเต็มยิบเรียบร้อยบนเรือ
บ่กัดออกบ่เนี่ย
ใส่บวกยิงบกัดอยู่
นั่นแหละ
ไปพี่น้อง เดินทางต่อแล้วครับหลังจากได้มาแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับอยู่ในกระสอบนี่ พรานคิดกับว่า มีผ้าย่างเบิ้ง แถวๆนี้มาไม่เคยมีนะครับ ติดตามกันเบิ้ง วันนี้หาหนู หลังจากที่ ใส่เบ็ดดูแล้วนะครับ เลยเปลี่ยนแนวใหม่ เปลี่ยนแนวใหม่ อย่าลืมติดตามนะครับเด้อ หลังจากที่เราเยือนมาสักพักหนึ่งนะครับ บ่พอนะครับควยหนู นะครับก็จะได้ตัวเดียวนี่แหละครับนี่ ควยหนูที่ควยหนูที่สองนะ พักกันนางหาแล้วบ่มีนะครับ อ้าว ในบ่มีกะ แต่ตัวหนึ่งก็บ่เป็นหยังนะครับพอดีออมพอดีขัวแล้วแรกนึง นะครับฮะ ได้คอยติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ